เขาลงบนหลังคาเลยนะเราไม่สู้เขา เราจะไปอ้อมบ้านนะ
กูลงนี่อ่ะนนท์
เลี้ยวฮะเลี้ยวซ้ายฮะโอ้โห
ลงบ้านนี้นะเว้ยเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวตามไป
เอาใครขโมย เอ็ม สิบหก วะ
เดี๋ยวอีกสักพักตามไปนนท์ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
บ้านกูบอกเลยถ้าลงกันมียิงเนี่ย
ทำไม มันยิงกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ปืนครบอ่ะ อ้าว
มีแต่ระเบิดขวดอันเดียวเนี่ย
ยี่ห้องห้องเดิม เอาหา ได้ละสโคป ได้แล้ว มีสไนป์เหรอวะเอาวะ
เอาไว้ให้กูด้วย
เอส เค เอส ไม่ของเต็มแล้วไอ้ที่ตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เอาเอาไว้ให้ก็ได้แล้วก็ได้เดี๋ยวกูกำลังรีบวิ่งไปตอนนี้มีแต่พกอันเดียว
อืม อยู่หลังนี้นะ
ตอนนี้มีแต่พกอันเดียว
เดี๋ยวมาร์กจุดไว้ให้
เยเท่ แม่งอยู่ไหนกันหมดวะ
ซูมเอา
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
เอาซองว่ะไม่เอา
มีกระเป๋าให้ไหมมีกระเป๋าให้ไหม
ยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยหายเนี่ย
โอ้ยที่
เอาเลยเอา เอ็ม สิบหกนี้ผมชอบว่ะ
มีมอไซค์ มีมอไซค์ มีมอไซค์นะจ๊ะมีมอไซค์นะจ๊ะ
อย่าขับเข้ามาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขับออกดิเฮียวงมันบีบ
แป๊บแป๊บกำลังไป ให้กูให้กูเก็บของก่อนแล้วค่อยไป ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
มีสโคปให้ไหมล่ะ
กูมีเป็นไอของฮอปล็อกอะไรสักอย่าง บอกเลยว่าเฮี้ยมาก ไม่มีกระเป๋าให้ น่าจะบวกกันเมืองนี้ จริงแม่งศาสตร์ ไม่เห็นนะ แตก แตกหนึ่ง
เออไปเดี๋ยวไป ของเลยไม่ใช่เหรอนั่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
มันเป็นลูกซองของมัน
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เมื่อกี้เลยไม่กล้าบวก มันน่าจะมีกระเป๋าอะไอ้นั่นนะศพมัน
เอาแล้ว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 เป่าเวลสอง
ได้กระเป๋าแล้ว
อ่าข้างในมีสโคปใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แล้วให้ใครเปิดประตู
กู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 
มึงเหรอ
ใจเย็นๆดีพี่
ยิงทิ้งซะหรอกไอ้เนี่ย ไหนรถมอไซค์อ่ะ
ข้างนอกข้างนอกตามมาตามมา
เกลียดคนลอยหลังฮะแต่ก็รอก็ลอยหลังเข้าเหมือนกัน ฮะ เจอคนลอยหลังนี่ด่าฮะแต่ถ้าเราลอยหลังเขาเนี่ย ดีใจฮะได้
คีโมนนคีโมคีโม
เสียงเฮียอะไรวะ เอาเป็นมอไซค์นะเร็ว อ๋อนี่เฮียนี่ก็ได้เฮียนี่ก็ได้
มอไซค์หายแล้วมอไซค์หายแล้วเร็วเร็วรีบไปเร็วเร็ว
เอาใคร เฮ้ย ลงฮะวิ่งต่อฮะไม่มีอะไรมาก ขอแป๊บหนึ่ง
วิ่งก่อนนนวิ่งก่อนไอ้เหี้ย อีกสิบนาทีอีกสิบวินะเนี่ย
ข้ามน้ำข้ามทะเลอีกแล้วนะฮะ เวลาปั๊มยารู้สึกวิ่งช้า ผมได้วิ่งแล้วรอบหนึ่ง
หารถข้างหน้าลองหารถข้างหน้าเอา
ตาที่แล้วผมก็วิ่งฮะตานี้ผมก็ต้องวิ่งอีกฮะ
หารถตอนนี้หารถมากเลยต้องการรถมากเลยตอนนี้
ไม่มีอะไรมาก
นี่คือแม่งพากูมา
เกมวิ่งฮะเกมรันฮะ
ครับ
player run ฮะเขาบอกมาแล้ว ตัดน้ำมาเลยไหม
ได้ก็ดีอ่ะรีบเลย
ดูรถทางซ้ายนี่ ว่านั่นรถว่ะ
ไม่มีเหี้ยไม่มีเลย
ไอ้โขดหินนี่อ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อืมได้วิ่งข้ามน้ำอีกแล้ว ตรงนี้อะไรใกล้ๆหาฝั่งที่ไกลที่สุดแล้วก็วิ่งไปให้เร็วที่สุด ได้วิ่งแล้ว
เรือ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 
มีไหม
ขอเจอเรือขอเจอเรือ ไม่เห็นนี่นี่แหละก็ถึงได้ขออยู่นี่ไง
ขอเทพเจ้าหน่อยจะให้วะ
เดี๋ยวมันก็มี ขอเรือ ขอเรือได้เรือขอรถได้รถ
ขอที่หนึ่งไม่ได้สักที
เออนั่นแหละปัญหาตรงนี้แหละ
เรามันกากเกินไป เก็บปืนวิ่งนะไม่มีที่อะไรมาก ผมไปถึงก่อนเขาแน่นอน เพราะเขาลงน้ำแล้วเรายังไม่ลง ขึ้นเขาไม่ได้ว่ะไว้
ต้องขึ้นได้ดิ ขึ้นไม่ได้เราก็ตาย
เดินลัดไป มี first aid ไหมล่ะ
มี first aid มีอยู่
เออปั๊มทันอยู่ จะมีใครเฮี้ยมาดักตรงนี้ไหมเนี่ย
โอ้โหเหี้ยโคตรเหี้ยเลยแหละถ้ามันมีคนมาดักเนี่ย โคตรเหี้ยเลยถ้ามีคนมาดักแม่งแบบเลย ไม่มีมากเลยสัตว์เลย
เราจะว่ายตรงๆไปนะเข้าวงก่อน อ่ะรู้สึกกูว่ายถอยหลัง
แหม ไกลแล้วไอ้เหี้ย ไกลแล้วไกลแล้วไม่วงวงอะไกลแล้ว ไม่ใช่เราเราไม่ใช่ถึงใกล้จะถึงแล้วนะเว้ยวงอะใกล้ถึงเราแล้ว
เอ๊ะตามกี้ยังวิ่งหนีแทบตาย ลุกปั๊บตายปุ๊บเลย โคตรเหี้ย มันว่ายเร็วกว่าผม งงเนี่ย
โอ้ยเรียโซน
โอ้โห แล้วทำไมต้องมาแดกตรงกูว่ายน้ำเนี่ยถามดิ เฮ้ย คนมีบุญน่ะ ไม่โดนกันหรอก
กูวิ่งไล่สัตว์
เก็บวิ่งเนี่ยกูบอกเลย มีมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้สักคันด้วยเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้ววงอะไกลแล้ว
ใกล้ความจริงแล้ววาย
วงอะใกล้แล้วตอนเนี้ยวงอะจี้ตูดไปแล้ว
ระเบิด ระเบิดจะลงใกล้หัวแล้วเนี่ย
ลงก็ลงไปเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งเล่นสัตว์
ตุ้ม หน้าหัก นี่เป็นวงแรกไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่หรอก
มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยไกลกูเลยสัตว์
โอ้ไอ้เหี้ย วายเพื่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน
ดวงกูไม่ดีอ่ะ
ขอควาย ขอควายมากเลยมึง
วิ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวกูปั๊ม first aid เดี๋ยว ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้วมึงอะตายแล้วไอ้สัตว์
อีอ่ะ
เร็ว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 
แล้วแม่งลงตกกูด้วยนะโป้งเดียวหายเลยโอ้ย
ไอ้เหี้ย ข้างหูกูเลย
แล้วแบบโดนกูเต็มๆไอ้สัส เมดชิดเราใช้ไปแล้วนะโอ้ยเยอะเลยมาก
นอนนอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆ นอนดีๆนอนดีๆ
อย่าบอกว่าเจอรถด้านหน้านะเฮียสัสๆเลย
นั่นไงไอ้สัตว์ปากมึงเนี่ย
ไหนวะ
นี่ไง เร็วๆ
ขับมารับกูที
เออเดี๋ยวกูขับไปรับ
ไป ไปอยู่ใกล้ๆปากหมาเหลือเกิน จอดตรงนั้นแหละ ไอ้เหี้ยตะเลยไปเพื่อนไปเลย คว่ำมันกูอีกซะเหี้ย ซ้ายซ้ายวงอยู่ทางซ้ายวงอยู่ทางซ้าย
กูไม่ใช่มึง
จอดปั๊มแม่งเลย ไม่ลงกูลงอ่ะ เฮียมีแต่ first aid ว่ะปั๊มแม่งไปเลยนะ
ปรับไปเลย
มึงมีพวก bandage ปะ
ไม่มีเลยเหี้ยมีแต่ first aid สองอันเนี่ยใช้ไปแล้วอันนึงเนี่ย
วันนี้ดวงสวยขับรถก็คว่ำโดนระเบิดอีก โคตรเหี้ย
ปะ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 
เหี้ยสัสๆเอ้า ถ้าจะขับไปทำไมวะเดินไปก็ได้วะ
เอาวิ่งชนอย่างเดียวเลยพี่ โอ้ท่าสวยนนท่าสวย
มีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว วิ่งไปเถอะวะ ไปให้มันใกล้บ้านที่สุดอะ แต่ไม่ต้องไปถึงบ้านนะวิ่งไป ทางซ้ายทางขวามีบ้าน ที่มาเนี่ยไม่ใช่เก็บยาฮะ
ไปอย่างเดียวไปอย่างเดียวไปอย่างเดียว
เดี๋ยวลูกซองเป่าหัวไม่ไหว คนละหลังไปดิ
เผื่อกูไปหลังนู้นแล้วกูเจออะไรไอ้สัตว์
ไม่มีรถมา
ปล่อยแม่งไปก่อนเถอะไอ้เหี้ยแม่งขอยาก่อนไอ้สัตว์
หลังนี้มีอะไรให้เก็บมั่ง เอาไป
สไนด์นนสไนด์อีกแล้ว
เอาดิมีแม็กอะ โอ้โหแม็กไอ้ปืนพกอะมึงใช้ปืนอะไรมีปืนพกวะล่ะ
ไม่มี
ปืนกลน้อยอะมีวายมี scope คูณสองกับ red dot อะไรเนี่ย ขวางกูทำไมวะ โอ้โหคนนึกว่า bandage เอ๊ะ หมดยุคละ หมดยุคละ
ไปวิ่งต่อไปวิ่งต่อไป
แมวรถอะ
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป เมืองเมืองข้างหน้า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 
ฮะ เรื่องไหน
เมืองข้างหน้านี่แหละกูว่าเนี่ยข้างซ้าย นั่นไงเฮียข้างบนหัวเราเลยเฮีย สกาด้วยนะ ระวังระวังบนหัวเราอะ
นี่นี่ว่าตรงตึกเนี้ยตรงตึกเนี้ย
เห็นเหรอ
ตึกนี่ตึกข้างบนนะเออกูเห็นมัน
มีเหรอ
มีมีมี มี snipe ป่ะมึงอ่ะ
มีมีสไนด์นะมีอยู่
แต่ทางนี้ทางนี้
นนท์รถข้างหน้ามึงนนท์
ไหนวะ
ทิศเอ่อ เอ ดับเบิลยู สองร้อยห้าสิบห้า
เอออยู่กับตีนกูเนี่ย มันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูให้
ผมปั๊มให้เต็มก่อนเนี่ย
ไม่มีเลือดนี่ดิหาโอ้โหเฮียนนท์ เลสโซนสัตว์
เวโซนโดนอีกรอบนี้ไม่มียาปั๊มนะ บอกเลย จะขับรถเที่ยวอ่ะ
ได้ไงล่ะได้หมดไอ้เหี้ย
รถมันเต่านะ
รอวงรอวงรอวง ไป
เดินมาได้หรือมั้ง
รอนี่ไปก่อน
เอฟขึ้นมา น้ำมันหมด ไอสัตว์
กูว่าแล้วทำไมมันจอดไว้ ระวังนะเลสโซนมานะ
อีกแล้ว ยังรถ ยังรถทางด้านซ้ายว่ะ
เครื่องบินนี่เหี้ยเรือบิน
นั่นแน่นี่เสียงรถอยู่ อู้ ตกใจเลดโซน อยู่ใต้ต้นไม้คงไม่โดนหรอกมั้ง ไปยิงใครไป
มันนี่คนเดียวมันยืนอยู่คนเดียวก็เลยยิงมัน น่ะเนี่ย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 เออมันยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
ยืนอยู่เฉย ตกใจหมดไอ้เหี้ย นี่คือยาหมดทุกอย่างแล้วนะ อุ้ย ไปมึงเล่นลูกซองเลยไป
บอกกูเล่นสไนป์
ใครยิงวะ
กูเนี่ยยิงเล่นไอ้สัตว์
ยังเหมือนลูกซองเลยเฮีย
กูนี่แหละสไนป์ไอ้สัตว์
แล้วมันจะยิงทำเพื่อเลยวะ
กูยิงเปลี่ยนลูกกระสุนเฉยๆนี่แหละ วอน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  ที่สูงก่อนไหมนนท์ที่สูงก่อนไหม
สูงเลย
หรือจะเรียบป่าอีกเหมือนเดิม
เฮ้ย จำตรงนี้ได้ปะ
เออเรียบป่าอีกไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไปไปจำตรงนี้กูได้ปะเนี่ยที่กูนั่งตรงเนี้ยแล้วกูยิงไอ้ตรงนั้นอะข้างบนเนี่ย
เออ เรียบป่าไหมล่ะเรียบป่าก็ได้ข้างล่างไหม
เราจะไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวประวัติซ้ำรอยที่สอง
ไปไปไปข้างหน้ามีอุโมงค์
แถวนี้แหละ
ข้างหน้ามีอุโมงค์
ไปทำไม
กูจะหายิงคนเลยแบบ
โอ้โหกว่าจะจำที่ตรงนี้ได้ฮะ ว่ากว่าจะมาถึงได้ยากลำบาก สงสัยคงสนุก
ตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย สายแกล้งแม่งอยู่คนเดียวเลย คนเฟรมเลยเช้าอยู่เฟรม ไม่เช็คเฟซเลยครับว่าเฟรมเอากูลงเฟซอีกเนี่ย
วิ่งเหนือพันหม่องครับวิ่งมาเรื่อยๆ
นั่น ไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่อุโมงค์แล้วไป
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีนะเว้ยนะตีน ไปไหม ไปอย่างเดียวเลยอ่ะตีนอยู่ไหนกูไปตรงนั้น
โอ้ยุงกัดไอสัตว์เอ้ย
ตีนอยู่ไหนกูไปเลยอย่างเดียวครับ
มันไปไม่รอเลย วงอยู่ทางนี้ว่ะมึงจะไปทางนั้นจริงๆอ่ะ
เออเอาพี่โบกูก็มาไอ้สัตว์
เออ
ดักยิงคนข้างด้านล่างดีกว่าไหม
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปกำลังขึ้นไป ข้างหน้ามีบ้าน ตรงนี้แหละเหี้ยหมอเลยสัตว์
สำหรับมึงเด็ก
กูสไนไง
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้นอยู่อำเภอโนนไทยนครราชสีมาบ้าหรือเปล่า
เรามาสายซุ่มนี่แหละ มึงเสียงปืนไหม
แกะ
แปะ
แกะ
แปะ
ช้าเลยเหรอพี่เฟรมสองคนเลยไอ้เหี้ยสายแกล้งไม่มีใครแล้ว
แปะ โอ้ใกล้ๆเลยว่ะเสียง
ขวาขวาขวาชิดเอ่อ N สามสิบ
เสียงโคตรใกล้หูเลยเฮียปืน
เสียงรถ
มันไม่ได้มาทางเราหรอก
จะแอดมาทำไมเนี่ยเฮียอับอายขายที่หน้า มึงรีบลบออกเลยนะจังหวะนี้รีบลบก่อนเลย ล้าด้วยเฮีย ไหนล่ะล้า
โอ้เฮ้ยนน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 
โอ้ยยิง
ทีดับเบิลยู
ไหนไหน
ที ดับเบิลยู มีหนึ่ง
ไหนทางไหน
W W W
W เลย
ในบ้านอยู่ในป่าไอ้นั่นน่ะเออ W W
อ๋อ W สองร้อยแปดห้า
เออ
ไก่สมัด ระวังตรงทิศนี้เลยนะ เอ็น อี
เออ
ระวังฮะ ระวังเออโอ้โหทิศ เอ็น อี เต็มเลยเฮียวิ่งมาจากเมือง
เออให้มันไปเถอะไอ้เหี้ย
เออทิศ N ก็มี
ไอ้เหี้ยมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยทิศ เอส ดับเบิลยู มาแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
มาหาใครอ่ะ
นี่ไงหน้ากูนี่ไง
ดาวดาวดาว ยิงซ้ำยิงซ้ำ ยิงซ้ำยิงซ้ำตรงต้นไม้มึงอ่ะ
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูดาวไอ้สัตว์
เอาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ยิงหน่อยนนท์นนท์หากูแล้วนนท์
ไทยนครราชสีมากูโดนแล้ว
มาแล้วมาแล้วฝั่งขวากูมาแล้วมาขวากูมาแล้ว
อย่าบัง
เปิดกล้องกูด้วยแล้ว
นั่นน่ะมาแล้วน่ะมาแล้วน่ะนี่มาแล้วออกมาแล้วมันอยู่ข้างนอก
แตก
เออ หิวหิวหิว โอ้ยพี่
เก็บหมดฮะ
เอาไปเลยมึงอะกูให้
เอา
ไอ้สัตว์
เอ่อทิศเอ่อ N W มี
เออปล่อยมันไปก่อนไอ้เหี้ยแม่งเอากูก่อน
หนึ่งตัว โอ้ยข้างล่างก็เต็มเลย
เอออย่าพึ่งไอ้สัตว์
เดี๋ยวขอยา วี เอส ป่ะ
เออเหี้ยปล่อยมันไปก่อน วี เอส ก็เอาถ้ามึงไม่เอาเดี๋ยวกูเอาเอง
อ่าเอาเลย เออมีแม็กซ์ไนเนี่ยไอตัวเนี้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปรีบจา อ่า first aid วายมี scope คูณแปดเหรอ
ดับไว้เลยดับไว้เลย
อยู่ในเนี้ยอยู่ในตัวมันเนี่ยกับ bandage เกาะว่ะ ยิงแมนเวอร์ยิงไม่โดนอันนี้เลยฮะ ยิงไม่โดนเกาะนะฮะยิงโดนหัว โอ้ยรถ เราต้องไปว่ะไป ข้างล่างข้างล่างว้ายเอาดิน่ะ วี เอส มันไม่ดีเฮีย ไหนซะในมึงอะ บอกว่า วี เอส มันไม่ดีเอาแม็กเอาแม็กอันนี้เจ็ดหกอันนี้มาให้แบ่งเลย
อ่าเดี๋ยวแบ่งให้
เอามาหมดนั่นแหละเพราะว่าแม็ก วี เอส มันใช้เก้าจุดอะไรมมเนี่ย ดอกมาดอกมาเร็วๆ นั่นไงกูว่าแล้วไปวิ่งสักที
วิ่ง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 
แรงชิบหาย ไม่ทันว่ะวาย ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันจริงด้วย โอ้โหเฮียล้มเลยเฮียไม่ทันหรอก
ตายเลยเฮีย
เอโซน ที่เก้า
เออ
มึงอะลีลา